สวัสดีครับ วันนี้ก็ นำเสนอ เรื่องหลอนหลอนก่อนนอน สำหรับ เรื่องนี้เป็นเรื่องเรื่องเล่าไม่ใช่เรื่องจริง ก็นำเสนอเพื่อความบันเทิงความสนุกสนาน พร้อมแล้วก็ไปได้ครับผมสวัสดีครับ
หลอนก่อนนอน นัทและยูเซ่เรียนอยู่ชั้นม หก ทั้งคู่ลงเรียนรอดอ และกำลังจะเผชิญบททดสอบที่ขึ้นชื่อว่า โหดที่สุด การฝึกภาคสนามที่เขาชนไก่ เป็นเวลา ห้า วัน ห้า คืน และแล้วเช้าวันเดินทางก็มาถึง รถบัสของกองพันทหารราบที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เคลื่อนออกในเวลา แปดนาฬิกา พานักศึกษาวิชาทหารหลายสิบชีวิต มุ่งหน้าสู่จังหวัดกาญจนบุรี แดดแรงบาดผิว และฝุ่นที่ลอยคลุ้งในอากาศ เรียกได้ว่าต้อนรับทุกคนเข้าสู่นรก ห้า วัน ตั้งแต่ยังไม่เริ่มฝึก เมื่อไปถึงทุกคนแทบไม่มีเวลาได้พัก ยูแซ่เองซึ่งยังไม่หายดีจากไข้หวัดใหญ่ เริ่มมีอาการอ่อนเพลีย หน้าซีดอย่างเห็นได้ชัด แต่ก็พยายามฝืนตัวเองผ่านการฝึกช่วงบ่ายไปให้ได้ จนกระทั่งช่วงเย็น ขณะยืนรอแถวกินข้าว เขาเริ่มรู้สึกเหมือนโลกหมุน ลมหายใจถี่สั้นและดวงตาพร่าเลือน จนเพื่อนต้องรีบแจ้งครูฝึก และเขาถูกพาไปพักที่ห้องพยาบาลทันที ห้องพยาบาลนั้นตั้งอยู่ในอาคารไม้เก่าหลังเล็กๆ แยกออกจากลานฝึกเล็กน้อย ภายในมีเพียงเตียงเหล็กไม่กี่เตียง และกลิ่นยาฆ่าเชื้อจางๆ ลอยปะปนกับกลิ่นอับจากฝาผนังไม้ผุๆ และข้างเตียงยูเซ่ มีนักเรียนชายจากอีกโรงเรียนหนึ่ง สภาพโทรมไม่ต่างกัน นอนหลับตานิ่งๆ ราวกับหมดแรง เวลาผ่านไปจนถึงประมาณห้าทุ่ม บรรยากาศรอบๆเงียบ จนได้ยินเสียงแมลงกลางคืนร้องประสานกับเสียงลม ที่พัดผ่านยอดไม้สูง ราวกับเสียงกระซิบจากที่ไกลโพ้น ยูเซ่สะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก รู้สึกปวดท้องเล็กน้อย เขาตัดสินใจลุกไปเข้าห้องน้ำซึ่งอยู่ถัดจากห้องพยาบาล บรรยากาศในตอนนั้นวังเวงอย่างบอกไม่ถูก ไฟนีออนด้านนอกกระพริบเป็นจังหวะช้าๆ และมีเสียงอะไรบางอย่าง แว่วเบาๆ เหมือนเสียงลากรองเท้าบนพื้นทราย ยูเซ่เดินไปถึงหน้าห้องน้ำและพบว่ามีคนกำลังใช้อยู่ ประตูปิดสนิท เขารอเงียบๆ ท่ามกลางความมืดที่เริ่มบีบหัวใจให้เต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ ไม่กี่อึดใจ ประตูค่อยๆ เปิดออก เสียงบานพับเก่า ดังเอียดยาวเย็นยะเยือกในความเงียบ นัดยืนอยู่ตรงหน้า มึงมาแล้วเหรอ ยูเซ่พูดด้วยน้ำเสียงแปลกใจปนดีใจ นัดยิ้มเจือนๆ และหัวเราะเบาๆ ก่อนตอบด้วยน้ำเสียงแหบพร่า เออ กูมาสักพักละ ข้างนอกนี่แม่งเงียบชิบหายเลยว่ะ กูสบายเลย นอนเตียงมีแอร์ <laughs> ยูเซ่พูดติดตลก นัดยิ้มกลับ แต่รอยยิ้มนั้นดูแปลกๆ เหมือนไม่สุด ดวงตาของเขาดูลอยๆ จ้องผ่านยูเซ่ไปยังที่ว่างเปล่าด้านหลัง หลังจากนั้นทั้งคู่ก็แยกกันไปเงียบๆ โดยไม่มีคำพูดอะไรเพิ่มเติม ยูเซ่เดินกลับมาที่เตียง นั่งลงและกำลังจะเอนตัวนอน ทันใดนั้น เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นข้างหูเขา เมื่อกี้ นายคุยกับใครหรอ ยูเซ่สะดุ้งเล็กน้อย ก่อนหันไปมองเพื่อนข้างเตียงที่ลืมตามองเขานิ่งๆ อ๋อ เพื่อนเราเอง ชื่อนัทมันติดธุระ เพิ่งตามมาถึงเมื่อกี้ เพื่อนคนนั้น นิ่ง ดวงตาเบิกโพลงเล็กน้อย ก่อนพูดช้าๆ ด้วยเสียงแหบแห้ง เพื่อนนายเหรอ ยักหน้าแล้วถามกลับ ทำไมเหรอ เพื่อนคนนั้นกลืนน้ำลาย ก่อนพูดเสียงเบาจนแทบไม่ได้ยิน เมื่อกี้ เพื่อนนาย เลือดเต็มตัวเลยนะ หัวใจของกำปั้นกระตุกวูบ ร่างกายเย็นวาบตั้งแต่ท้ายทอยจนถึงปลายเท้า เขาหันขวับไปมองทางประตู แต่ตรงนั้นไม่มีใคร ไม่มีเสียงฝีเท้า ไม่มีเงาคนเดินผ่าน ไม่มีแม้แต่เสียงประตูเปิดปิด แค่ลมเย็นเยือกที่พัดสวนเข้ามาอย่างเงียบงัน กำปั้นนอนไม่หลับตลอดทั้งคืน คำพูดของเพื่อนข้างเตียงยังดังก้องในหัว เมื่อกี้เพื่อนนายเลือดเต็มตัวเลยนะ มันไม่ใช่ประโยคที่ใครจะพูดขึ้นมาลอยๆ โดยไม่มีเหตุผล โดยเฉพาะในสถานที่แบบนี้ ทั้งที่อากาศร้อนอบอ้าว แต่ร่างกายยูเซ่กลับรู้สึกหนาวเยือก เขาเหลือบมองไปรอบห้องพยาบาลซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทุกมุมเงา ทุกเสียงลม ทุกเคลื่อนไหวเล็กๆ น้อยๆ ล้วนดูไม่น่าไว้วางใจ คืนนั้น เขาข่มตาหลับจนฟ้าสางและตื่นขึ้นมาในสภาพอิดโรย เมื่อครูฝึกมาเยี่ยมอาการในตอนเช้า ยูเซ่จึงรวบรวมความกล้าถามขึ้น ครูครับ นักเรียนนัดเพื่อนผมที่แจ้งตามมาทีหลัง มาถึงแล้วใช่ไหมครับ ครูฝึกหันมามองยูเซ่ด้วยคิ้วขมวดเล็กน้อย ก่อนตอบ นักเรียนเหรอ ยังไม่เห็นเลยนะ ยังไม่มีชื่อเช็คอินเมื่อคืนนี้ หัวใจยูเซ่ร่วงไปอยู่ที่ตะตุ่ม ไม่มาเหรอครับ แต่ผมเจอมันเมื่อคืน มันอยู่ที่นี่จริง ๆ ครับ ครูฝึกยืนนิ่งก่อนจะพูดช้าๆ ราวกับชั่งใจ เมื่อคืนไม่มีใครเดินเข้ามาทางนี้นะ ห้องพยาบาลก็ล็อกเงียบตั้งแต่สามทุ่ม นายพักผ่อนให้เพียงพอก่อนดีกว่า อย่าคิดมาก คำตอบนั้นไม่ได้ช่วยให้ยูเซ่สบายใจขึ้นเลย กลับกันมันยิ่งทำให้ทุกอย่างดูแปลกประหลาดและน่ากลัวมากขึ้น วันต่อมา ยูเซ่พยายามติดต่อนัดแต่ไม่มีใครรับสาย เขาลองส่งข้อความแต่ทุกอย่างเงียบ ช่วงบ่าย ขณะที่เขานั่งพักอยู่คนเดียวใต้ต้นไม้ใหญ่ใกล้ห้องพยาบาล เด็กชายจากโรงเรียนอื่น คนที่นอนข้างเตียงเขาเมื่อคืนนั้นเดินมาหา เมื่อคืน นายไม่ได้ฝันใช่ไหม ยูเซ่หันไปมอง หมายความว่าไง ฉันก็เห็นเหมือนกัน แต่ไม่แน่ใจว่าควรพูดหรือเปล่า เขาหยิบกระดาษแผ่นเล็กๆ ยื่นให้ยูเซ่ บนนั้นมีเพียงคำเดียว กลับมาไม่ได้ ความจริงที่ถูกซ่อนไว้ เย็นวันนั้น ยูเซ่แอบเข้าไปในห้องครูฝึก ขณะที่ไม่มีคนอยู่ ด้วยความสงสัยที่ลุกลามเป็นความกลัว เขาเปิดลิ้นชักเอกสาร และพบแฟ้มหนึ่งที่เขียนว่า รายชื่อนักศึกษาวิชาทหาร ปีนี้ เขาไล่สายตาอย่างรวดเร็ว จนไปหยุดที่ชื่อของนัทขีดค่าด้วยปากกาสีแดงเข้ม ข้างชื่อมีคำบรรยายสั้นๆว่า เสียชีวิตระหว่างเดินทาง อุบัติเหตุรถชน ยี่สิบห้า กย สองพันห้าร้อยสิบห้า เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีมือของยูเซ่สั่นระริก เขารีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูวันและเวลา ยี่สิบห้า กย เวลา ยี่สิบสามนาฬิกา คือเวลาที่ยูเซ่เจอ นัดยืนอยู่หน้าห้องน้ำ มันเป็นไปไม่ได้ เขาพึมพำกับตัวเองน้ำเสียงแหบแห้ง ว่า นัดที่เขาเจอคืนนั้น ไม่เคยรอดมาถึงเขาชนไกเลยตั้งแต่แรก ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าแผ่วเบาดังขึ้นด้านหลัง ยูเซ่ เสียงนั้นคุ้นเคยมากจนเขาไม่กล้าหันไปมอง มึงรู้แล้วใช่ไหม เสียงของนัดดังอยู่ข้างหู แต่มึงไม่ควรรู้ แล้วทุกอย่างก็ดับวูบลง